เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ MOBYDICK Channel ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Identity V นั่นเองนะครับผมสำหรับคลิปเมื่อวานเราทำการรีวิวความสามารถใหม่ฮะของเจ้านักสำรวจหรือว่า Explorer นั่นเองนะครับผมแล้วมีผู้ตาดีสักหนึ่งคนนะครับผมมีการคอมเมนต์มาบอกว่า เฮ้ยพี่ผมเห็นทางด้านของ spell หรือว่า skill พิเศษของ Killer เนี่ยหน้าตามันไม่เหมือนที่เคยมีเลยฮะในวันนี้เราก็เลยจะหยิบยกมาทำการรีวิวให้ทุกคนได้ดูฮะโดยเพื่อนๆเนี่ยสามารถเลือกทางด้านของ Hunter ตัวไหนก็ได้ถ้าเกิดสมมติว่า spell นี้มันเข้ามาแล้วนะครับผมเราสามารถใช้ได้ทุกตัวละครนะผมจะเลือกไปทางด้านของเจ้า Leo แล้วกันนะครับผมโดยทางด้านของเจ้า spell พิเศษเนี่ยถ้าเกิดดูจากรูปเนี่ยจะเห็นไปทางด้านของคล้ายๆกับหน้าปีศาจหรือหน้า Hunter เนี่ยโผล่มาครึ่งหน้าส่วนอีกครึ่งหนึ่งเนี่ยเหมือนจะเป็นสิ่งกีดขวางอาจจะเป็นแผ่นไม้หรืออะไรก็ได้นะครับผมโดยตัวผมเองเรียก spell นี้ว่า spell ซ่อนเร้นนั่นเองความสามารถหลักๆฮะเมื่อกดใช้งานไปแล้วเนี่ยทุกอย่างจะเป็นหน้าจอสีเทาๆและเราจะสามารถมองเห็นออร่าของ Survivor ได้ชัดเจนขึ้นเดี๋ยวผมจะพาทุกคนเข้าไปดูในเกมและจะอธิบายในเกมเพิ่มเติมแล้วกันนะครับผมสำหรับ spell นี้ และตอนนี้เราเข้ามาอยู่กันในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมจะอธิบายให้ฟังชัดๆช้าๆให้เข้าใจกันแบบ ชัดเจนนั่นเองนะครับผมสำหรับ spell นี้เนี่ยเมื่อเริ่มเกมมาแล้วจะต้องรอ cooldown อยู่ประมาณสัก 30 วินาทีนะฮะทางด้านของ spell ถึงจะพร้อมใช้งานนั่นเองไม่ใช่ว่าเข้ามาแล้วจะสามารถใช้งานได้เลยและเมื่อใช้งานไปแล้วจะติด cooldown นะฮะ90 วินาทีและเมื่อ cooldown สิ้นสุดแล้วเราสามารถใช้ได้อีกเรื่อยๆนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวจะได้เห็นกันแบบชัดเจนนั่นเองตอนนี้ทางด้านของ spell พร้อมที่จะใช้งานแล้วนะครับผมเหลือเวลาอีกไม่ถึง 5 วินาทีฮะต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าเมื่อเรากดใช้งานไปแล้วฮะจะมีระยะเวลา 20 วินาทีนะครับผมในการซ่อนเร้นตัวเองถามว่าซ่อนเร้นตัวเองทำอะไรได้บ้างนั่นก็คือจะไม่มีเสียงหัวใจดังนะครับผม Survivor จะไม่ได้ยินใดๆทั้งสิ้นเดี๋ยวผมจะพาไปดูในมุมมองของ Survivor ด้วยและนอกจากนั้นฮะหน้าจอของเราทั้งหมดที่เป็นสีอยู่จะเปลี่ยนเป็นขาวดำและจะเห็นออร่าของ Survivor ได้ชัดเจนมากขึ้นนั่นเองฮะเดี๋ยวผมจะเริ่มทำให้ดูเลยละกันเราทำการกดไปที่ spell ฮะเห็นไหมฮะภาพจะเป็นขาวดำนอกจากนั้นทางด้านของ Survivor เนี่ยที่มีการเคลื่อนที่อยู่นะฮะหรือว่าไม่เคลื่อนที่ก็แล้วแต่เราจะเห็นเป็นออร่าฮะเป็นเหลือบสีออกส้มๆแดงๆออกมาด้วยนะครับผมอันนี้ก็คือเป็นความสามารถของมันโดยระยะเวลาการทำงานจะทำงานเพียงแค่ 20 วินาทีนะครับผมเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูทางด้านของมุมมอง Survivor ฮะจะได้เห็นทางด้านของความสามารถนี้ได้อย่างชัดเจนมากขึ้นนั่นเองนะครับผม แต่ตอนนี้เราตัดภาพมาเป็นมุมมองของ Survivor กันบ้างผมเลือกเป็นทางด้านของคุณหมอหรือว่าด็อกเตอร์นั่นเองผมจะไม่ได้เอา perk ใดๆมาทั้งสิ้นฮะสำหรับที่เห็นอยู่ที่มุมซ้ายนั่นคือความสามารถประจำตัวของเขานั่นเองนะครับผมเริ่มต้นเนี่ยทางด้านของ Survivor เนี่ยถ้าเกิดอยู่ในระยะ 32 เมตรจะได้รับเสียงหัวใจเต้นหรือเสียงของ Hunter นั่นเองนะครับผมแต่ถ้าเกิด Hunter ใช้ทางด้านของ spell ซ่อนเร้นเนี่ยเราจะไม่ได้ยินเสียงใดๆทั้งสิ้นแต่เพื่อนๆยังคงสามารถมองเห็นรอยแดงด้านหน้าแบบนี้ได้นั่นเองฮะตรงนี้คือเราได้ยินเสียงหัวใจเต้นอยู่ถูกต้องไหมฮะเดี๋ยวเราจะรอ cooldown ทางด้านของ Hunter นิดนึงฮะเมื่อ cooldown Hunter พร้อมแล้ว Hunter จะทำการกด spell ซ่อนเร้นนะครับผมตอนนี้มีการกด skill ซ่อนเร้นไปแล้วได้ยินไหมฮะเสียงหัวใจเต้นจะเงียบกริบเลยครับผมแล้วก็ถึงแม้ Survivor และ Hunter จะมีการเคลื่อนที่ยังไงก็ไม่ได้ยินเสียงหัวใจเต้น จะต้องสังเกตจากการมองหลังหรืออาจจะต้องมองทางด้านของรอยไฟนั่นเองฮะเมื่อครบระยะเวลา 20 วินาทีแล้วนะครับผมเสียงหัวใจจะกลับมาเต้นดังเดิมนั่นเองนะครับผมนี่คือความสามารถของ spell ซ่อนเร้นนั่นเอง ถามว่ามันมีประโยชน์อะไรบ้างสำหรับทางด้านของ Hunter ฮะถ้าเกิดในมุมมองของผมเนี่ยก็จะเป็นการลอบสังหารลอบโจมตีนั่นเองฮะผมจะทำให้ดูสักหนึ่งรอบแล้วกันฮะตรงนี้ผมยืนฉีกออกมาจากทางด้านของ Survivor ที่มีการถอดรหัสเครื่อง cipher อยู่จากนั้นผมทำการกด spell ซ่อนเร้นนะฮะแล้วผมก็ลอบเข้าไปข้างหลังเขาถ้าเกิด Survivor ไม่มองหลังหรือไม่สังเกตไฟแดงจะโดนโจมตีเป็น Terror Shock แบบนี้นั่นเองหรือจะนำไปประยุกต์ใช้กับทางด้านของ Jack the Ripper เวลาหายตัวผมว่ามันก็น่าสนใจอยู่เหมือนกันนะครับผมจากความสามารถนี้ฮะต้องมีหลายคนสงสัยแน่นอนเลยว่าถ้าเกิดเป็นนักมายากลหายตัวอยู่ล่ะเราจะยังคงสามารถมองเห็นออร่าของเขาเป็นสีแดงๆได้หรือเปล่าฮะตอนนี้เดี๋ยวเรารอ cooldown สักประมาณ 20 วินาทีไม่เกินนะครับผมจะให้ทางด้านของน้องไบร์ทเนี่ยเลือกเป็นทางด้านของตัว Magician หรือนักมายากลมานั่นเองส่วนตัวของเราฮะเป็น Hunter ตัวใดก็ได้ฮะแล้วก็จะใช้ทางด้านของ spell ให้ดูฮะจากตรงนี้ฮะเราจะให้ทางด้านของ Magician ฮะทำการสร้างร่างหลอกฮะหรือว่าหายตัวนั่นเองนะครับผมจากนั้นเราทำการกด spell ซ่อนเร้นนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรารอ Magician ทำการกดกันก่อนนะครับผมมีการวิ่งฮะเรากด spell ซ่อนเร้นเราจะเห็นทางด้านของรอยแดงอยู่แวบหนึ่งแล้วก็หายไปฮะตรงนี้ฮะเดี๋ยวเราจะให้ทางด้านของ Magician หรือน้องไบเนี่ยทำการกดทางด้านของคาถานักมายากลหรือว่าทำการสร้างร่างหลอกอีกหนึ่งครั้งจากตรงนี้ฮะเราจะเห็นได้เลยว่าเราไม่เห็นออร่าสีแดงๆเหมือนเมื่อสักครู่นะฮะสำหรับนักมายากลผมจะสรุปแบบนี้แล้วกันฮะถ้าเกิดสมมติว่าทำการสร้างร่างหลอกหรือหายตัวก่อนที่จะกด spell ซ่อนเร้นเนี่ยเรายังเห็นออร่าอยู่แป๊บหนึ่งแต่ถ้าเกิดสมมติว่า Hunter ทำการกด spell ซ่อนเร้นไปแล้วนะครับผมแล้วไปกดทางด้านของคาถาแยกร่างคาถานักมายากลอีกหนึ่งรอบเนี่ยทางด้านของ Hunter จะไม่เห็นออร่าใดๆทั้งสิ้นฮะเดี๋ยวผมจะพาไปดูการทดสอบตัวที่ 2 ของ Survivor นั่นก็คือเจ้าต้นเรือนั่นเองฮะสำหรับต้นเรือเมื่อใช้ทางด้านของนาฬิกาสะกดจิตแล้วเราจะเห็นออร่าของเขาหรือเปล่านะครับผมตอนนี้ spell ของเราพร้อมที่จะใช้งานแล้วเดี๋ยวเรากด spell เราจะเห็นเป็นออร่าแดงๆส้มๆแบบนี้ถูกต้องไหมฮะแต่เมื่อใดก็ตามฮะที่ทางด้านของต้นเรือทำการใช้ทางด้านของ item ประจำตัวที่เป็นนาฬิกาสะกดจิตเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยไม่สามารถมองเห็นออร่าของร่างจริงได้ส่วนร่างที่เรามองเห็นอยู่นั้นเป็นร่างที่เราถูกสะกดจิตนั่นเองนะฮะอีกหนึ่งตัวละครตัวสุดท้ายแล้วฮะนั่นก็คือเจ้า Explorer เมื่อทำการย่อส่วนอยู่จะสามารถมองเห็นทางด้านของออร่าส้มๆได้หรือเปล่าตรงนี้ฮะทางด้านของ spell ของเราพร้อมจะใช้งานไปที่เรียบร้อยและทางด้านของนักสำรวจก็ย่อส่วนไปที่เรียบร้อยเมื่อกด spell ไปแล้วฮะเรายังคงสามารถมองเห็นออร่าของนักสำรวจหรือเจ้า Ant-Man ได้อยู่ฮะแต่ถ้าเกิดสมมติว่าเขาไปแอบมีสิ่งกีดขวางหรือสิ่งกันบังก็อาจจะทำให้เรามองได้ยากขึ้นนั่นเองฮะและนี่คือความสามารถของ spell พิเศษ spell ซ่อนเร้นที่ผมตั้งชื่อให้มันนั่นเองนะครับผม spell นี้อยู่ที่เซิร์ฟ test beta มาแล้วไม่ต่ำกว่าครึ่งปี ไม่รู้ว่าจะเข้าที่เซิร์ฟจีนเมื่อไหร่ ไม่รู้ว่าจะเข้าที่เซิร์ฟ global เมื่อไหร่ อันนี้คือมีคนสอบถามมา ผมเลยมาทำรีวิวให้ดูนั่นเองนะครับผม วันนี้น่าจากลากันไปแล้วนะครับผมข้อมูลครบถ้วนก่อนจากลากันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม MOBYDICK Channel ไว้ด้วยวันนี้ลาทุกคนไปแล้วจริงๆบ๊ายบายสวัสดีครับ